คุณคะ ฮัลโหล นี่ สองพันยี่สิบ แล้วนะคะ
ณตอนเนี้ยมันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นยุคใหม่แล้ว มันไม่ใช่ยุคที่เหมือนกับว่าเด็กจะต้องแบบเชื่อฟังผู้ใหญ่ เหมือนกับว่าผู้ใหญ่ถูกเสมอเอ่อที่สำคัญเลยสำหรับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถ้าเกี่ยวกับเยาวชนนะคะ หนูคิดว่าในเรื่องของการศึกษาค่ะ เพราะว่าเหมือนอย่างที่เราเห็นปัญหาที่ประสบกับเอ่อเด็กกลุ่มเด็กในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เสพสารเสพติด หรือว่ากลุ่มของเด็กแว้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าปัญหาการท้องก่อนแต่งอะไรต่างๆ
ให้ทำไมรัฐบาลถึงไม่ให้ไม่ให้กับเราไม่ได้ ทั้งที่ว่ามันเป็นแค่สิทธิพื้นฐานในการที่จะดำรงในชีวิตตัวเองค่ะ
เออซึ่งเออสิ่งเหล่านี้มันล้วนเกิดจากต้นตอของปัญหามันก็คือการศึกษาที่ได้รับไม่ทั่วถึงกันค่ะ
แล้ว การศึกษาที่มันไม่ทั่วถึงแล้วทำไมสามจังหวัดนะคะถึงได้การถึงได้เป็นการศึกษาที่ลำดับสุดท้ายของ ของประเทศ
เอ่อเด็กที่เขาไม่มีความสามารถหรือว่าครอบครัวที่เขาไม่มีทุนในการที่จะให้ลูกๆของเขาเนี่ยได้รับการศึกษาที่เต็มที่เขาก็แบบไม่สามารถเข้าถึงเอ่อการศึกษาที่แบบดีเหมือนอย่างเช่นในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันห่างไกลซึ่งมันเกิดความเหลื่อมล้ำอย่างมากณตอนนั้น
ซึ่งไม่เข้าใจค่ะทำไมคุณไม่คิดจะทำเปลี่ยนแปลงว่าให้ทุกทุกอย่างเนี่ย ยิ่งไอ้หนังสือที่กระทรวงการศึกษาธิการทำลวกๆอย่างเงี้ยค่ะปรับได้แล้วมั้งคะ
ถ้าสมมุติว่ามันเกิดแบบความเหลื่อมล้ำด้านนี้มากๆมันก็จะส่งผลอย่างที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันค่ะ
ซื้อเรือดำน้ำที่ไม่ทำผลประโยชน์อะไรกับประเทศเราเลยแต่ความสบายใจของพวกเหล่ากองทัพซึ่งมันไม่มีประโยชน์และใครเป็นเจ้าของประเทศล่ะคะที่ไม่ใช่ประชาชนเราเป็นคนจ่ายภาษีนะคะอย่าลืมคุณต่างหากแหละค่ะที่ต้องรับใช้เรา
ดังนั้นการที่เราแบบเอ่อเปิดโอกาสหรือว่ารับฟังเด็กๆหรือว่าเยาวชนที่เขาแบบเหมือนกับว่ามีปัญหาหรือว่าเอ่ออยากจะให้ผู้ใหญ่เนี่ยรับฟังเด็กๆแต่ว่าณสังคมปัจจุบันเนี้ยเหมือนเรามีเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือว่าอะไรต่างๆที่เราสามารถเข้าถึงความรู้ได้เร็วแล้วก็แบบอาจจะมากกว่าเอ่อผู้ใหญ่ในสมัยนั้นก็ได้
ทุกคนเขาก็นั่งมีความคิดแล้วค่ะเด็กเดี๋ยวนี้เขาเขานั่งเก่งหมดแล้วใช่ไหมคะงบประมาณทหารและความสามารถ ความสามารถการตรวจสอบการใช้งบประมาณทหารได้แล้วก็ต้องเซฟในตัวเองเหมือนกันถ้าว่าเราอะอยู่ในจังหวัดใช่ไหมคะยกเลิกกฎอัยการศึกเลยค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ จำกัดสิทธิ์ในคนสามจังหวัด ส่วนมากเลยนะคะยังยังมีความกลัวต่อการแสดงความคิดเห็นแต่ว่าถ้าในโรงเรียนเนี่ยค่ะเราก็แสดงความคิดเห็นที่เรา มีที่เราได้ สิทธิ์ที่เราที่จะทำอะค่ะเราก็จะทำออกมาที่เราแสดงเห็นว่าเออเนี่ยประชาธิปไตยเราเริ่มต้นง่ายๆที่เราก่อนเราก็สามารถทำเองได้ค่ะชวนชวนเพื่อนเอ่ยชวนชวนรุ่นน้องเอ่ยหรือว่า ตอบคำถามรุ่นน้องว่าเราทำไปเพื่ออะไรเราทำ เราทำไปทำไมแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับ ประชาธิปไตยให้น้องๆเขาไปก่อนให้เขาเข้าใจว่าเออมันเป็นแบบนี้นะอะไรที่เราช่วยได้เราก็ต้องช่วยกันเองนะคะ